9 ตัวละครเดชอสูรขันแก้วนพเก้าคือใครน่าจะเป็นใครบ้างมาดูกันนะครับ9ตัวละครนี้เนี่ยน่าจะอยู่ในอีกสัก 2-3 เมืองนะครับและน่าจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางออกตามหาอัญมณีของเหล่าตัวละครเอกนะครับเพราะว่าจากชื่อที่ปรากฏในหนังสือวัดเกาะเนี่ยมีตัวละครเหล่านี้ทั้งหมดเลยฉะนั้นจะขอเล่าอ้างอิงจากต้นฉบับหนังสือวัดเกาะแล้วก็เดี๋ยวจะเล่าลองมองผ่านถ้าเป็นละครโทรทัศน์ที่เราติดตามอยู่เนี่ยน่าจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนยังไงบ้างนะครับถามคุณผู้ชมตรงนี้เลยนะครับใน9ตัวละครที่ปรากฏอยู่ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมอยากจะรู้จักตัวละครไหนมากที่สุดครับขอ1ชื่อตอนนี้เลยอัพพิมพ์ตอนนี้เลยนะครับและนี่ก็คือรายชื่อของตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นพระธิดารัศมีจันทร์พระธิดาสุวรรณจินดานะครับแล้วก็ยังจะมีท้าวเมรุมาศพระมเหสีมาลีเตโชพนาสูรมีพระมเหสีโอภาสท้าวเจ้าสถานแล้วก็เนตรมานพครับขอหนึ่งชื่อพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับต้นฉบับหนังสือวัดเกาะเนี่ยมันก็น่าจะแบ่งออกเป็นสัก3กลุ่มด้วยกันครับแล้วก็มาจาก3เมืองก็จะมีเมืองกาหลงเมืองบุรีรัตน์แล้วก็เมืองยักษ์นะครับเมืองกาหลงเนี่ยก็จะเป็นเมืองของท้าวเจ้าสถานกับพระมเหสีมาลีที่ปกครองเมืองอยู่นะครับแล้วก็มีลูกสาวนะครับก็คือพระธิดารัศมีจันทร์นะครับชื่อไพเราะมากๆเลยคือนางเนี่ยก็ฝันบอกว่าไปเจอดวงแก้วที่สวยมากครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ดวงแก้วเนี้ยนางจะตุยนะเสด็จพ่อก็เลยมีการพาเข้าไปเที่ยวป่าแต่ระหว่างที่เข้าไปเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์นะครับที่มียักษ์ตนหนึ่งมีหน้าเป็นยักษ์มีตัวเป็นนกมาโฉบเอาพระธิดารัศมีจันทร์ไปนะครับแล้วคนที่เข้าไปช่วยได้เนี่ยก็คือพระโอรสศรีวิชัยนะครับปรากฏว่าในระหว่างนั้นเนี่ยพระโอรสศรีวิชัยก็ดูเหมือนจะชอบกับพระธิดารัศมีจันทร์นะครับแต่ว่านางบอกว่าต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องแต่ว่าไปไปมาๆท้ายที่สุดเนี่ยก็มีสัมพันธ์กันครับคุณผู้ชมพระธิดารัศมีจันทร์เนี่ยนางก็ในช่วงท้ายๆเนี่ยนางได้ของวิเศษด้วยแล้วนางก็เป็นคนที่ ปลอมเป็นมานพน้อยนะครับคือปลอมเป็นชายนะครับคุณผู้ชมนี่ไปต่อกันที่อีกเมืองหนึ่งนะครับเมืองบุรีรัตน์นะครับเมืองนี้ก็จะมีองค์เหนือหัวชื่อท้าวพัฒนวงศ์นะครับแล้วก็พระมเหสีมารสีมีลูกสาวชื่อพระธิดาสุวรรณจินดานะครับก็เป็นชื่อที่ไพเราะลินก็ชอบมากๆเลยนะครับคือมันจริงๆมันมีเรื่องราวที่เมืองเมืองนี้เยอะนะครับแต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญก็แล้วกันคือตัวของเจ้าเมืองเนี่ยก็คือท้าวพัฒนวงศ์เนี่ยเขาจะต้องเลือกว่าจะต้องตัดสินใจว่าเขาจะยกลูกสาวให้ใครดีเพราะเขาเองก็ไม่สามารถที่จะสู้กับศรีวิชัยแล้วก็ร่างอัญมณีได้ซึ่งตอนนั้นเป็นร่างของบุษราคำฉันจะยกสุวรรณจินดาให้กับใครดีนะครับจะยกให้กับเจ้าพราหมณ์ก็ไม่น่าจะฝักใฝ่ในผู้หญิงไหมนะแต่ว่าท้ายที่สุดเลยเนี่ยพระโอรสศรีวิชัยก็แสบนะครับบุกไปที่ห้องของพระธิดาสุวรรณจินดาแล้วก็มีสัมพันธ์แล้วก็พากันหนีออกจากเมืองไปเลยนะครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่เมืองยักษ์นะครับคุณผู้ชมเมืองยักษ์เนี่ยเป็นเมืองที่เมืองนี้ดูว่าน่ากลัวนะครับมีองค์เหนือหัวนะคือท้าวเมรุมาศกับพระมเหสีโอภาสนะครับเป็นผู้ปกครองเมืองท้าวเมรุมาศเนี่ยเป็นยักษ์ที่ดินอ่านรู้สึกว่าเขาดูแบบ เขาดูยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วมั้งดูน่ากลัวนะครับแล้วก็ฆ่าไม่ตุยเพราะว่าได้พรวิเศษมานะครับแล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะครับเมื่อท้าวเมรุมาศเนี่ยเขาได้ไปเห็นพระธิดาสุวรรณจินดาก็เกิดปิ๊งปังอยากจะได้ก็ไปแย่งมาจากศรีวิชัยมานะครับหลังจากแย่งมาได้แล้วก็ไว้ที่เมืองของตัวเองแล้วก็ให้ เอาไว้ที่ซ่อนที่หนึ่งนะครับแล้วก็ให้สี่ยักษ์ซึ่งเป็นสหายของตัวเองเนี่ยคอยดูแลพระธิดาสุวรรณจินดาเอาไว้นะครับคุณผู้ชมสหายนี่ก็จะเป็นในหนังสือเนี่ยจะเล่าว่าเป็นยักษ์เหมือนกับสี่ธาตุด้วยกันก็จะชื่อว่าเตโชอาโปวายโยปัทวีนะครับอย่างเช่นเตโชเนี่ยก็จะเป็นยักษ์ธาตุไฟนะครับคือเป็นยักษ์ที่โมโหร้ายแล้วก็ร่างเนี่ยเขาระบุเลยว่าเป็นสีอัคนีนะครับคุณผู้ชมนี่อันนี้คือคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมคือดินก็อิงชื่อตัวละครที่ปรากฏในละครโทรทัศน์นี่แหละแล้วก็อ้างอิงจากในต้นฉบับหนังสือวัดเกาะก่อนนะครับก็น่าจะแบ่งออกเป็น3เมืองประมาณนี้นะครับแต่ว่าทีเนี้ยพอเรามองมาที่ละครโทรทัศน์เดชอสูรขันแก้วนพเก้าของทางค่ายสามเศียรนะครับที่ออกทางช่อง 7 HD เนี่ย จาก3เมืองเนี่ยอาจจะเหลือ2เมืองหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเราดูรายชื่อของตัวละครที่เป็นองค์เหนือหัวกับพระมเหสีเนี่ยก็เหมือนจะมีอีก2เมืองนะครับมี2คู่ก็จะเป็นเมืองมนุษย์1เมืองเมืองยักษ์1เมืองนะครับซึ่งชื่อเมืองนะครับหรือว่าเรื่องของการอยู่ของตัวละครเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเป็นละครโทรทัศน์ต้องย้ำว่าที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็น จากทางต้นฉบับหนังสือวัดเกาะนะครับอ่ะทีนี้เราลองมามองดูนะครับว่าถ้าเกิดเอาชื่อตัวละครโทรทัศน์ที่ปรากฏอยู่เนี่ยมาลองใส่ดูแล้วก็อิงจากในหนังสือวัดเกาะด้วยนะอย่างเช่นเมืองกาหลงเนี่ยเมืองกาหลงเนี่ยก็จะมีทางคุณเอิร์ธนันทวัฒน์ปาลกวงศ์นะครับที่แสดงเป็นท้าวเจ้าสถานครับแล้วก็มีทางคุณแสงดาววณิชพันธ์เป็นพระมเหสีมาลีนะครับมีน้องมิ้งอาพิชยานะครับอารยวรกุลนะครับอันนี้เป็นพระธิดารัศมีจันทร์นะครับนี่แต่ว่าถ้าเกิดเหลือ2เมืองเนี่ยตัวของน้องน้ำตาลนงนภัสพวงประพันธ์ที่แสดงเป็นพระธิดาสุวรรณจินดาอาจจะอยู่ที่เมืองนี้ไหมหรือว่าอาจจะมีอีกเมืองนึงแยกออกไปต่างหากอีกนะครับนะอันนี้ก็ลองดูนะส่วนที่เมืองยักษ์นะครับคุณผู้ชมเมืองยักษ์เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีทางคุณเอวีรชัยหัตถโกวิทแสดงเป็นท้าวเมรุมาศนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับมีพระมเหสีก็คือพระมเหสีโอภาสแสดงโดยคุณธนาพรเนตรสว่างนะครับมีคุณบิวจากทิพย์ทองทิพย์นะครับแสดงเป็นเตโชอันนี้ถ้าอ้างอิงจากหนังสือวัดเกาะนี่เป็นยักษ์ไฟคือมีชื่อนี้เลยนะครับแต่ว่าอีกชื่อหนึ่งที่ไม่มีในหนังสือนะก็คือพนาศูนย์แสดงโดยคุณชาลีอิ่มมากนะครับเอ๊ะเป็นยักษ์ธาตุไฟธาตุไม้หรือเปล่านะครับนะหรือว่าอาจจะเป็นสหายเป็นบริวารของท้าวเมรุมาศอันนี้ก็มารอดูกันว่าในหนังสือเนี่ยจะบอกว่าเป็นสี่ธาตุเลยแต่อันนี้มีรายชื่อปรากฏออกมา2ชื่อก็คือเตโชกับพนาศูนย์นะครับก็น่าจะเหลือเนี่ยประมาณนี้ 2-3 เมืองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับอัญมณี สตรีนะครับในระหว่างที่มีการออกตามหาอัญมณีก็น่าจะไปเจอกับคนเหล่านี้หรือไม่อย่างไรนะครับคือมันคงจะมีเหตุการณ์ที่ผูกเอาไว้นะครับคือเชื่อมือแป้นพิมพ์ว่าน่าจะร้อยเรียงออกมาได้สวยงามนะครับน่าติดตามแล้วก็อย่างที่เราดูละครเดชอสูรขันแก้วนพเก้ากันที่มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยเราก็จะทราบกันนี้ว่าตัวของโยคีดำแล้วก็สุริยะนะครับเขาก็จะบุกไปนะครับพร้อมกับกองทัพ หัวกะโหลกนะครับนะผีอะไรต่างๆเนี่ยนะจะบุกไปที่เมืองต่างๆแว่นแคว้นต่างๆเนี่ยก็จะเดือดร้อนกันไปหมดเลยนะครับซึ่งก็อาจจะหมายถึงเมืองเหล่านี้หรือไม่อย่างไรนะครับคุณผู้ชมนี่นะส่วนเนตรมานพครับนะเป็นตัวละครที่9นะครับเนตรมานพเนี่ยดินพูดไป หลายรอบแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยคือถ้าเกิดไม่ใช่ร่างแปลงของพระธิดาระงับเนตรเนี่ยก็น่าจะเป็นของวิเศษของพระธิดาระงับเนตรมันน่าจะเกี่ยวข้องกับความอัศจรรย์นะของวิเศษอะไรต่างๆนะครับแต่เชื่อว่า2คนนี้มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันเหตุผลเรื่องของความปลอดภัยความสัมพันธ์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะเกิดจากความอัศจรรย์ที่เป็นผลมาจากดวงแก้วตะวันฉายของนางตุ๊กตุ่นที่ถูกฝังเข้าไปแล้วหรือเปล่านะครับที่ทำให้ตัวขององค์พระธิดาระงับเนตรเนี่ยสามารถกลับมามองเห็นได้นะครับจริงๆตัวละครในเดชอสูรขันแก้วนพเก้าเนี่ยเยอะจริงๆนะครับนี่มาอีก9นะอีก9ที่มีชื่อไม่รู้ว่าจะมีมากกว่านี้อีกหรือเปล่านะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะมีมากกว่าที่มีปรากฏรายชื่อออกมาอีกหรือเปล่านะอาจจะมีเพิ่มเติมมา ก็เป็นได้เพราะว่าละครก็มีการถ่ายไปออนไปนะครับคุณผู้ชมยังไงก็ ติดตามไปด้วยกันนะครับกระแสดีมากๆเลยในตอนนี้ถามคุณผู้ชมทิ้งท้ายตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับเราติดตามละครเดชอสูรขันแก้วนพเก้ามาด้วยกันนี่ก็เดินทางมาไกลมากพอสมควรแล้วนะครับคุณผู้ชมมี ข้อแนะนำติชมอะไรอยากจะพูดอะไรถึงละครเดชอสูรขันแก้วนพเก้าขอหนึ่งความเห็นจริงๆครับอยากอ่านจริงๆนะครับเป็นข้อเสนอแนะติชมหรือใดๆก็ได้หมดเลยนะครับอยากจะพูดอะไรเต็มที่เลยนะครับขอหนึ่งความเห็นพิมพ์ใต้คลิปนี้นะครับจะขอบคุณมากๆนะครับและนี่ก็ชวนลุ้นติดตามไปด้วยกันนะครับดูสดละครเดชอสูรขันแก้วนพเก้าทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา 8 โมงถึง 9 โมงทางหน้าจอช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 นะครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังทุกตอนเลยนะครับละครเดชอสูรขันแก้วนพเก้าทาง YouTube ช่อง3เสียนนะครับคุณผู้ชมก็ลองไปสมัครสมชกันดูจะได้สิทธิพิเศษต่างๆด้วยนะครับและถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ในแง่มุมต่างๆนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นละครเดชอสูรขันแก้วนพเก้าก็สามารถที่จะติดตามได้ทุกช่องทางของดิน Pacharapapon @Pacharapapon นะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับรออ่านอยู่ขอหนึ่งความเห็นพูดถึงละครเดชอสูรขันแก้วนพเดชอสูรขันแก้วนพเก้านะครับพูดถึงกันหน่อยสักนิดหนึ่งนะครับหนึ่งความเห็นนะครับช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับขอให้ทุกๆคนนะครับมีความสุขแล้วก็แข็งแรงทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ